อยากจะทำวีเนียร์ทำกี่ซี่ดีที่จะถูกใจเรา พี่หมอเหน่งมีคำตอบครับ เฮ้ทุกคนก่อนไปรับชมสาระดีๆ ฝากติดตามพี่หมอทางช่องทางต่างๆด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องพี่หมอโชคด้วยนะครับ จากนั้นนะครับกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะครับ ไปรับชมสาระกันเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเจอกับพี่หมอเหน่งคนดีคนเดิมนะครับวันนี้พี่หมอโชคเองนะครับ
ครับสวัสดีครับ
เราก็จะมาคุยกันในเรื่องของวีเนียร์อีกครั้งกับวีเนียร์ expert ของพี่หมอเหน่ง ทีนี้คำถามหลายคนแบบเฮ้ย ฉันฟันเหลือง ฉันฟันเกย์ฉันจะแก้ด้วยวีเนียร์ได้ไหม ถ้าฉันต้องทำวีเนียร์เนี่ยฉันทำกี่ซี่ดีคำถามทางบ้านคือแน่นอนการทำวีเนียร์เนี่ย เราไม่ได้เน้นทำวีเนียร์ composite วัสดุอุดฟันเราไม่ได้ทำแบบนั้น
ครับ
ซึ่งก็ต้องบอกว่าจะเป็นวัสดุไหนอะทำวีเนียร์เนี่ยค่าใช้จ่ายมันไม่ใช่บาทสองบาท
ครับ
มันเป็นหลายตังค์อะ
ครับ
แล้วมันเป็นตามจำนวนซี่
ใช่
คำถามยอดฮิตคือฉันอยากสวยแต่ฉันไม่อยากแพงฉันทำสองซี่ได้ไหม แล้วทำวีเนียร์จริงๆเนี่ยทำกี่ซี่ดี
การทำวีเนียร์ทำกี่ซี่ดีก็คือต้องถามคนไข้ก่อนว่าคนไข้ต้องการอะไรต้องการปรับเปืลี่ยนสีฟัน
อ ม
หรือว่ารูปร่าง หรือว่าแก้ไขเฉพาะซี่ มันจะมีบางเคสอย่างเช่นว่าต้องการแค่ฟันแก้ไขฟันบิน
อือฮึ ซี่เดียว
เล็กๆน้อยๆซี่เดียวก็ทำได้
อ่า
ก็ทำแค่ซี่เดียวก็ได้ หรือถ้าเกิดต้องการเปลี่ยนสีฟันรูปร่างฟันรอยยิ้มเยอะๆ อันนี้แน่นอนซี่เดียวไม่สามารถปรับเปลี่ยนอะไรได้เยอะขนาดนั้น
อือฮึ
นะครับ เราก็ต้องดูรอยยิ้มเป็นหลัก
อ่า
ว่ายิ้มยังไงเห็นฟันกี่ซี่
อือฮึ
นะครับ ดูรอยยิ้มเป็นหลักเลย บางคนยิ้มเห็นแต่ฟันบนอย่างเดียว
อือฮึ
อันนี้ก็ทำเฉพาะหกซี่บนหรือแปดซี่บนก็ได้
อืม
แต่ว่าบางคนยิ้มเห็นทั้งบนทั้งล่างเลย แล้วอยากจะต้องการฟันขาวมากๆ
อือฮึ
อืม อันเนี้ยก็อาจจะต้องทำหกซี่บน หกซี่ล่าง หรือแปดซี่บน แปดซี่ล่างร่วมด้วย
อืมบางเคสที่มันเล็กน้อยจริงๆซี่เดียวก็ได้
ใช่
แต่บางเคสที่ความต้องการที่จะเปลี่ยนเยอะๆ
เปลี่ยนเยอะ
ก็อาจจะต้องทำ
ทำหลายๆซี่
หลายๆซี่ ทีนี้จะมากจะน้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความเห็นการเห็นและ
ใช่ การเห็นละรอยยิ้ม
และความต้องการ
ใช่
บางเคสเนี่ยอยากเห็นแต่ฟันบน ก็ทำแต่ข้างบน
อ่า ใช่
ข้างล่างนี่บางทีเอ้ยอยากให้ขาวขึ้น นิดหน่อยก็
ก็ฟอกสีฟัน
ฟอกสีฟันก็ได้แต่ว่าถ้าจะเป๊ะมากก็
ใช่ครับ อืมใช่
ก็บนล่าง
แต่ก็มีบางเคสที่เห็นแต่ข้างบน
อือฮึ
แล้วแบบเอารูปให้ดูว่าจะมีคนไข้คนแค่คนเดียวนะที่เห็นฟันล่าง
อ่า
แล้วสีมันตัดกันเยอะ
เออ
เออ อันเนี้ยเขาก็ไม่สบายใจ
เขาก็เลยขอทำนะ
แค่ยิ้มเห็นแต่ข้างบนอย่างเดียวนะ อืม แต่เขาก็อยากทำข้างล่างเพราะว่าเขาไม่สบายใจ อืม ก็ทำบนล่าง คือขึ้นความสบายใจคนไข้ บางครั้งเนี่ยเห็นแต่ฟันบนยิ้มคนทั่วไปเห็นแต่ฟันบน มีแค่คนไข้คนเดียวเนี่ยที่จะเห็นแต่ฟันล่าง แล้วมันตัดกัน
อืม อือฮึ
อืม เลือกขาวข้างบนเยอะแต่ข้างล่างเนี่ยฟันเหลือง
อือฮึ
ฟอกสีฟันยังไงก็ได้ไม่เท่าข้างบน เพราะว่าเป็นเฉดพิเศษ
อืม
เออเขาก็ยอมทำข้างล่างเพื่อความสบายใจ ให้มันจบ
ของเขา ก็คงได้ข้อสรุปนะครับวีเนียร์เนี่ยจริงๆทำกี่ซี่ก็ได้ อยู่ที่ความพึงพอใจและปัญหาที่เราอยากจะแก้ไข
ใช่
และรอยยิ้มที่มันโชว์ออกมา
ใช่ครับ
ทำเยอะเห็นเยอะก็แก้จบทีเดียว ทีนี้พี่หมอเน่งมีอะไรฝากถึงเรื่องนี้บ้างครับ
ก็ในการทำวีเนียร์ครับหลักเลยก็คือคนไข้ต้องการแก้ไขอะไรนะครับสิ่งนั้นแหละคือหมออยากจะรู้มากที่สุดเพื่อที่จะสื่อสารจะได้แก้ไขได้ตรงจุด
อือฮึ อือฮึ
อืมเพราะฉะนั้นถ้าคนไข้มี reference มีสีฟันมีรูปร่างฟันที่ต้องการเนี้ยหมอก็จะสามารถสื่อสารระหว่างกันแล้วก็จะแก้ไขได้ตรงจุด
อืมพูดง่ายๆคือพี่หมอเหน่งจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้อยากทำวีเนียร์ทุกซี่หรือโอ้ฉันจะรวยเพราะทำวีเนียร์มันไม่ใช่แต่เราอยากเอาวีเนียร์ตรงนี้เพื่อเป็นกระบวนการหนึ่งในการส่งเสริมรอยยิ้มคนไข้ให้ยิ้มมั่นใจขึ้นสวยขึ้นเพราะฉะนั้นทำน้อยที่สุดเท่าที่จำเป็นถ้าความต้องการน้อยก็อาจจะทำน้อยได้
นะครับอืม อือฮึ ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ถ้าความต้องการเยอะไปทำน้อยเดี๋ยวมันจะไม่จบ
ใช่มันจะไม่จบ
นึก นึกภาพแล้วเหมือนเราจะทำบ้านหน้าบ้านเราอะจะปิดให้บ้านเราสวยงามทำฟาสาดเงี้ยเราจะทำซี่สองซี่หรอไม่ได้เนาะเพราะจริงๆอ่ะมันขึ้นอยู่กับเราอ่ะต้องการแค่ไหนถ้าเราต้องการเยอะ ก็ต้องทำเยอะเพราะเรายิ้มเห็นเยอะแล้วมีความต้องการแต่ถ้าเราไม่ได้ต้องการอะไรเยอะบางทีอาจจะไม่ต้องทำหรือทำน้อยลงก็ได้เช่นฟันบิ่นอย่างที่หมอพี่หนึ่งพี่หมอเน่งว่าทำที่เดียวพอเพราะฉะนั้นอยู่ที่ความต้องการสุดท้ายเนี่ยการทำวีเนียร์จะถูกจะแพงจะคุ้มไม่คุ้มจะทำเยอะทำน้อยอ่ะอยู่ที่ใจเราแล้วก็ถ้าทำแล้วมันตอบโจทย์ตอบจิตตอบใจคุณภาพรอยยิ้มเรายิ้มได้อย่างเต็มที่อ่ะมันเป็นความสุขที่ไม่ใช่วัดเป็นตัวเงินได้หน้าที่ของหมอเราอย่างเราสองคนเนี่ยคือเอาความรู้ทางทันตกรรมเนี่ยมาส่งเสริมบุคลิกภาพส่งเสริมความคุณภาพชีวิตให้กับคนไข้ได้มีความมั่นใจในรอยยิ้มมากขึ้นถูกไหมครับ
ใช่ ใช่ครับถูกต้อง
นะครับก็คงฝากไว้ประมาณนี้ใครอยากทำวีเนียร์มาปรึกษาได้ว่าทำกี่ซี่ดีแน่นอนการทำเยอะหรือน้อยอยู่ที่ความพึงพอใจและสิ่งที่เราต้องการนะครับสุดท้ายนี้นะครับฝากคอมเมนต์ฝากกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีคร
ครัับ
บสวัสดีครับ
นะครับ